คุณนิรุตนะคะ จากจังหวัดอุทัยธานีอยู่ในสายกับเรา สวัสดีค่ะ คุณนิรุต
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชาวนาไม่ยอมเดินผ่านที่นาตนเอง แต่เดินผ่านที่ดินของคุณนิรุตเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ มันเป็นยังไงเขาไม่มีทางออกหรือยังไงคะเขามีทางออกแต่ไม่ออก
เป็นอย่าง อย่างอย่างนี้ครับเออโฉนดนี่เป็นมรดกโฉนดหลวงนะครับตอนหลังเขาแบ่งแบ่งโฉนดกันแล้วเป็นสามแปลงใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขาไม่ยอมเดิน ไม่ยอมเดินทางเขามาเดินในที่ผมครับ ที่ผมแปลงหนึ่งมันมีมีโฉนดเป็นที่ไร่มาเดินในที่ไร่แต่ไม่ได้เดินผ่านที่นานะครับ
เดี๋ยวผมถามคุณก่อน
อืม
ครับ
สามแปลงเนี่ยคุณเป็นหนึ่งในสามใช่ไหม
หนึ่งในสามครับ
เออแล้วเป็นพี่น้องกันไหมเป็นญาติญาติกันใช่ไหม
เป็นเป็นสมัยของปู่ครับ ก็เป็นญาติกันนะครับ
เออ คุณก็เป็นญาติญาติกันไม่ใช่เป็นคนนอกแล้วมาซื้อที่แปลงนี้ไม่ใช่นะก็รับโอนต่อกันมาเป็นญาติญาติกันต่อมาเนาะ
ต่อไม่ ใช่ครับ
โอเค ทีนี้เขาก็มาเดิน ทีนี้ถ้าเราถ้าเดินแล้วแค่ถ้าเขาแค่เดินเข้าออกไปสู่แปลงเกษตรของเขาเนี่ยแล้วแล้วเราจะมีปัญหายังไงอะครับ
เอ๊ะตรงนี้ผมเคยฟังของพี่จันหนอมครับเขาเขาจะได้พละจำยอมทางจำยอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อเขาไปห่วงเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อทีนี้มันต้องไปดูข้อเท็จจริงว่าที่ของเขาเนี่ยสามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ไหม ถ้าเขาออกสู่ถ้าเขาออกถ้าเขามีทางออกสู่ทางสาธารณะได้โดยที่ไม่ผ่านที่ของเราเนี่ยอันนี้คุณก็สามารถ
ผมเคยตัด
ปิดล้อมกั้นรั้วอะไรต่างๆได้เพราะเขามีทางออกแต่ถ้าเขาไม่มีทางออกเขาจำเป็นจะต้องออกทางเราอันนี้เขาเรียกว่าทางจำเป็น ทางจำเป็นนี้ไม่ต้องมีค่าตอบแทนเพราะมันแบ่งมาจากโฉนดแปลงเดียวกันมาก่อน เขามีสิทธิ์ที่จะได้ออก ถ้าเขาออกมาออกมั่วหมดเลยออกทุกทิศทุกทางเลยนะก็กันส่วนนั้นก็ไปสักทางหนึ่งแต่ถ้าเขาไม่ยอมนะเราจะปิดเขาเขาก็ต้องฟ้องเปิดทางจำเป็น
เอ้ยอย่างนี้ผมควรสอบถามครับถ้าเราทำสัญญาเช่าแบบให้เขาผ่านได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับมันติดทางจำเป็นเพราะเป็นโฉนดฉบับเดียวกันมาก่อนครับอยู่ตรงนี้ครับแต่ถ้าคุณจะทำให้เขาเช่าหรือคุณนี่คุณขายเขาไปเลยก็ได้ขายทางเขาไปเลย
อยากเดินนักขายเลย
มันมี
แล้วก็ไอ้ทางจำเป็นไอ้ทางจำเป็นด้วยข้อกฎหมายว่าเขาได้ฟรีอะนะเพราะมันเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนอ่าแต่ถ้าโดยในทางปฏิบัติเราจะมาตกลงกันว่าโอเคฉันขายทางให้เธอไปเลย
มีมี
อืม
เธอก็จะได้มีทางออกเข้าที่เธอจะขายที่ก็มีราคาจะเข้าจะออกก็สะดวกกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็ขายไปเลย
ค่ะ
หรือถ้าเขาบอกว่าอ่ะเขาจะขอเช่าทางเข้าออกอย่างนี้ก็ได้ถ้าตกลงกันได้แต่ถ้าเป็นผมอะผมไม่เช่าไง
ก็ขอทางจำเป็นไป
เพราะมันเป็นทางจำเป็นโดยโดยกฎหมายอยู่แล้วเขาได้ทางจำเป็นโดยกฎหมาย
ถ้าคุยกับเขาแล้วถ้าเขายอมเช่าเราก็เช่าให้เช่าได้ใช่ไหมทำสัญญาเช่าได้
ได้ถ้าเขายอมทุกอย่างถ้าเราทุกคนคุยกันรู้เรื่องยอมกันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ยอมกันก็อย่างที่ผมบอกนะว่ามันเป็นทางจำเป็น
มันมีกฎหมายรองรับอยู่
คุณต้องดูข้อเท็จจริงว่าเขามีทางออกสู่ทางสาธารณะจากที่เขาไปทางไหม
มีไหมคะ
ถ้าไม่มีแล้วผ่านเราแล้วไปทางยังไงเขาก็ต้องได้ใช้ทางนี้ครับ
อืม
ผมคุยตามนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ